สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพาทุกคนมาทำหน่อไม้ดองนะคะ นี่หน่อไม้ดองของเราก็นี่ เป็นหน่อไม้เขียนเส้นเล็กนะคะ นี่ นี่เริ่มแรกเราไปสับหน่อไม้มานะคะ ไปสับหน่อไม้มา เสร็จแล้วก็มาปอก ปอกแล้วก็มาสับ ล้างทำความสะอาดแล้วมาสับ สับเหมือนมะละกอเลยนะคะ ไม่ยากนะคะทุกคน สับง่ายๆ สับแบบมะละกอ จ้าสับแบบเส้นมะละกอ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำไว้สามคืนนะคะ ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือสามช้อนค่ะ ใส่เกลือสามช้อนขนาดนี้นะคะนี่ นี่ ใส่เกลือสามช้อนแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็แช่น้ำไว้สามคืน แช่น้ำไว้สองคืน สามคืน หาอะไรปิดให้เรียบร้อย แล้วเวลาได้สามคืนแล้วเราก็จะเอามาดู เราก็จะเอามาล้างนะคะ ล้างประมาณสามน้ำนะคะ นี่ ล้างให้สะอาดสามน้ำเราจะขาวแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็น้ำสะอาดใส่ พอสามน้ำเราเอาน้ำสะอาดใส่ น้ำสะอาดของเราก็คือน้ำดื่มได้นั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้หน่อไม้ยายประมาณห้าโลนะคะ ประมาณห้าโลก่อนที่ยังไม่แช่ พอแช่แล้วก็อาจจะยุบนิดหน่อยประมาณเหลือประมาณสี่โลนะคะ แล้วยายก็ใส่เกลือ นี่ ใส่เกลือประมาณช้อนพูนๆแบบนี้ค่ะ นี่ ห้าช้อนนะคะ นี่ ใส่ไปห้าช้อนนะคะ น้ำนี่ก็ประมาณพอดีที่เรากะกะว่าพอดี นี่ท่วมพอดีนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ชิมดูนะคะ โดยที่เราใช้ช้อน หรือใช้มือแตะก็ได้ค่ะ หรือว่าหยิบ อ่า หยิบเส้น เส้นของหน่อไม้ดองอย่างเงี้ย เอามาชิมดู เคี้ยวๆดู ให้เขาออกเค็มๆนิดหน่อย ปลาแรมปลาแรมนะคะ เสร็จแล้ว สูตรของยาย ยายคือยายจะใส่ข้าวเหนียวด้วยนะคะ นี่ ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ถ้าห้ากิโลเนี่ย อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเยอะ ใส่ข้าวเหนียว หนึ่งช้อนนะคะ ต่อหน่อไม้ห้าโลนะคะ เกลือห้าช้อนพูนเต็มๆนี้นะคะ แล้วชิมดูถ้าไม่พอใจหรือว่าเราคิดว่า จะให้มันเค็มนิดหน่อยจะเอาไว้กินนานๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาแบบพอดีพอดีกับเท่ากับปากเรานะคะ อืม เสร็จแล้วเราก็จะเอาขวดนะคะ ขวดน้ำเอาไปล้างให้สะอาดนะคะ ตากแดดให้ดี แล้วเราจะเอามาบรรจุนะคะ บรรจุใส่ขวด ใส่ขวด อืม ยัดเข้าไปในขวดนี่แหละ ใส่ใส่ใส่เข้าไป อืม ใส่พอเต็มขวดแล้วเราก็ตักน้ำใส่ ตักน้ำนี่ ตักน้ำของหน่อไม้ดองของเราเนี่ยนะคะ ใส่ไปในขวด นี่ ขวดหนึ่งก็จะใส่ประมาณอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ นี่ยายทำเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ใส่ขวดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ นี่แล้วก็เก็บไว้ทั้งปีเลยจะไม่มีดำเลยนะคะขาวจั๊วะเลยนะคะเนี่ย ยายทำใส่เข้าไป ใส่ขวด นี่ของเราก็จะได้เยอะแล้วนะคะทุกคน นี่ยายทำไว้แต่วันนี้ยายจะทำเพิ่มอีกห้าโลนะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่แล้วก็เก็บไว้กินนานๆยายจะเขียนวันที่ไว้เลยอันไหนทำก่อนทำหลัง เราจะได้กินถูกนะคะเวลาเรากินเราก็จะเอาของของทำก่อนกินก่อน แต่ว่า กินได้เลยค่ะทำน่ะรู้สึกว่ามันมีความเปรี้ยวความหอม ของเขาอยู่แล้วโดยเฉพาะ เป็นกลิ่นกลิ่นของหน่อไม้ดองเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าทำใหม่ๆอย่างเงี้ย ยายว่าสามารถกินได้เลยนะเพราะยายชิมแล้วมันเปรี้ยวแล้วจ้ะ เปรี้ยวแล้วก็ รสชาติแบบ อืมน่าเอาไปแกงอะค่ะ รสชาติอร่อย นะคะ อืมต่อไปยายก็จะใส่ขวดนะคะทุกคน อืมทำยังไงดีนะ ยายเดี๋ยวยายจะ ทำให้ดูนิดหน่อยนะคะแต่ไม่ยากนะยายว่าทุกคนใส่ได้ อืมใส่ขวดเนี่ยใส่เองได้ มันไม่ยากสำหรับ ไม่ยากสำหรับความตั้งใจของเรานะคะทุกคน เราก็หยิบหยิบแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ ยัดเข้าไปในขวด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆใส่จนเต็มขวดนี่แหละค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆใส่เข้าไปจนเต็ม เต็มขวดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เต็มขวดแล้วเราก็ จะใส่น้ำลงไปเอาน้ำหน่อไม้เรานี่แหละใส่ลงไปจนเต็มแบบนี้นะคะแล้วก็ปิดฝาไว้แค่นี้เองค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ รับรองว่าอร่อยลองทำดูนะคะนี่อย่าลืมข้าวเหนียวใส่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมทำตามนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ